สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่าน โดยวันนี้นั้นมีสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องประเดประดังเข้ามานะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องขันของพลเอกประยุทธ์นั้นของพลเอกประวิตรนั้น โดยไม่ทราบว่าขันของพลเอกประวิตรตอนนี้อาจจะไม่ขันแล้ว หรือจะยังไงนั้นก็สุดแท้แต่เดี๋ยวมาแถลงอีกทีครับท่าน โดยผมก็ได้ไปสืบเสาะแสวงหามานะครับท่านผู้ชม แต่ยังหาขันไม่เจอนั้นก็เลยต้องเอาอันนี้มาก่อนครับท่าน โดยอนาคตข้างหน้านั้นผมอาจจะ ไปร่วมกับประชาชนทั้งหลายในการที่หาพื้นที่ใช้สอย ตามสะพานลอยต่างๆนะครับท่านผู้ชมต้องรีบไปจดสัมปทานการ ขอทานแบบพักยาจกแล้วหรือเปล่านั่นก็ต้องติดตามอีกทีโดยขันบิ๊กป้อมอาจที่จะเป็นเหตุส่อให้ยุบพรรคตามที่อดีตกกต.ชี้หรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะ ยุบนะครับท่านผู้ชมจากการที่ผมสันนิษฐานนั้น ส่วนศรีสุวรรณโผล่มาอีกแล้วเอาผิดแจกขันครับท่านโอ้เรื่องนี้อาจจะทำให้ท่านนั้นขบขันเป็นพิเศษหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้แต่ศรีสุวรรณจ่อยื่นเอาผิดประวิตรแจกขันประวิตรพื้นที่ตัวเองขัดระเบียบกกต.นะครับท่านผู้ชมโดยศรีสุวรรณจ่อยื่นเอาผิดบิ๊กป้อม แจกขันประวิตรแต่ไม่ทราบว่าขันพลเอกประวิตรนั้น จะขันอีกหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชม โดยขันประวิตรพื้นที่พปชรทำขัดระเบียบกกต.ก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวหรือจะไม่ใกล้ชิดนั้นก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมรวมถึงเสียตาเวิร์กพอยต์เขี่ยกิ๊กไลท์ซูโม่กิ๊กพ้นผังช่อง งานนี้เป็นการโหมลงดราม่าบูลลี่การเมืองหรือเพื่อธุรกิจอันนี้ก็แจ้งมาจาก MGR นะครับท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยได้มีการออกมาพูดถึงปมพม่าว่าไม่ใช่บ้านเรานะไม่เกี่ยวกับเรา ก็ส่งผลให้แฮชแท็กแบนซูโม่กิ๊กนั้นกระชอนโลกทวิตเตอร์และก็โลกโบยโซเชียลออนไลน์อย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวจนส่งผลให้เสียตาเวิร์กพอยต์เคียกิ๊กไลท์ซูโม่กิ๊กพ้นผังช่องงานนี้โหนดราม่าบูลลี่การเมืองเพื่อรักษาธุรกิจแล้วก็เครื่องหมายคำถามนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาจากผู้จัดการโดยอันนี้ไม่ได้พูดเองอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยมุกที่นายกิ๊กเกียรติเจริญอะไรสักอย่างนี้ออกมาใช้นั้นก็เป็นมุกที่ค่อนข้างที่จะเสียดสีไปทางที่ค่อนข้างที่จะ ไม่อาจทราบได้นะครับท่านผู้ชมมีการเหยียดพวกเป็น LGBT อะไรสุดแท้แต่นั้นส่วนยอดโควิดวันนี้ติดเพิ่ม250คนละรวมสะสม 29,571 รายแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าขันของพลเอกประยุทธ์นั้นจะไม่ขันหรือจะอะไรนั้นไม่แน่ใจแต่จะได้สาดน้ำสงกรานต์กันหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองหรือว่าจะหลังจากได้ขันมาแล้วนั้นอาจจะไปนั่งจัดเสวนาตามสะพานลอยหรือเปล่าโดย กาเงินไหนพี่กาเงินไหนพี่หรือจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรลูกชายของดร.ทักษิณชินวัตรนั้นก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าถ้าเกิดสมมติพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์นั้นอยู่ครบเทอมแล้วใครเล่าที่จะเป็นคนเอาเงินมาหยอดใส่ขันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่าน ส่วนจุลินทร์อ้าแขนรับสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ซึ่งเคยอยู่พรรคพลังประชารัฐเป็นเลขาธิการนั้นแล้วก็โดนตะเพิดออกไปนั้นตอนนี้มาสวมที่ประชาธิปัตย์แล้วเว้ยโดยเป็นเลือดใหม่นะครับท่านผู้ชมโดยตอนฟังครั้งแรกนั้นผมก็นึกว่าเป็นเยาวชนนะครับ ชื่อสนธิรัตน์พอที่ไหนได้นี่มันจิวแป๊ะธงนี่เองโดยจุลินทร์อ้าแขนรับสนธิรัตน์เป็นเลือดใหม่ประชาธิปัตย์พร้อมเดินหน้าคุยภูมิใจไทยแล้วก็ชาติพัฒนาซึ่งไม่ค่อยจะพัฒนาหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจได้แก้รัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมก็ออกมา โชว์หล่ออีกแล้วสำหรับพรรคนี้นั้นก็ต้องตะเพิดข่าวนี้เปลี่ยนผ่านไปก่อนครับท่านส่วนเกือบวุ่นเมื่อวานนี้หลังจากที่มีการชู3นิ้วขึ้นมาตอนเคารพธงชาติของม็อบจตุพรนั้นโดยม็อบ5 เมษายนเมื่อวานวุ่นครับท่าน โดยเกือบวุ่นอดุลประธานญาติวีรชนห้ามชู3นิ้วซึ่งก็โดนกลุ่มอาชีวะโหแต่โหที่ว่านั้นไม่ทราบว่าโหเป็นทำนองอะไรเหมือนกันโดยประกาศถอนตัวม็อบไทยไม่ทนด้านจตุพรเร่งเคลียร์เอาละเว้ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมต้องจับตาอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยเมื่อวานนี้นี่เลยช่วงประมาณ 6 โมงเย็นตอนที่เคารพธงชาตินั้นโดยประธานญาติวีรชนหรือว่านายอดุลเขียวบริบูรณ์กล่าวบนเวทีว่าขอบคุณพี่น้องไม่ว่าจะเป็นสีเสื้ออะไรขอเพียงมีจุดประสงค์เดียวคือไล่ประยุทธ์ออกไปอันนี้เรื่องจริงไม่ได้ตาฝาดแต่อย่างใดนะครับท่านแต่ขออย่ามาชู3นิ้วที่นี่ถ้าจะชูก็ชูกำปั้นโอ้ยดูตอนแรกนั้นผมนึกว่าห้ามชู3นิ้วนั้นแล้วถ้าเกิดหดนิ้วข้างๆเหลือแต่นิ้วกลางที่เขายกให้นั้นจะได้หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โดยบอกว่าถ้าจะชู ก็ชูกำปั้นต่อหน้าดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์จากนั้นวิพากษ์วิจารณ์ทางการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมก็สรุปคือโดนโหครับท่าน จากกลุ่มอาชีวะ แล้วก็เวลา 18:16 น.หลังจากที่มีการบอกว่าห้ามชู3นิ้วอะไรนี้นั้นกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนประกาศจะถอนตัวเพราะไม่พอใจที่นายอดุลประกาศปราศัยว่าจะไม่ให้มีการชู3นิ้วที่นี่ส่งผลให้หมู่อาร์มขึ้นมากล่าวขอโทษแทนจากนั้นจตุพรพรหมพันธ์ก็ได้กล่าวว่าตนเข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างดีอะไรสุดแท้แต่ต่างๆนานาว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการออกมาแก้ข่าวแล้วว่า ให้ชู3นิ้วได้นะครับท่านแต่ที่แปลกประหลาดอย่างสุดซึ้งกันเลยทีเดียวคือม็อบนี้นั้นไม่มีทั้งหน่วยคอฝอไม่มีตำรวจอะไรมาเพ่นพ่านมากมายก่ายกองเหมือนกับม็อบราษฎรไม่มีตู้คอนเทนเนอร์ที่ชอบเอามาตั้งล็อกเกอร์นะครับท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่ามันเป็นเพราะอะไร โดยก็ได้มีคำถามต่างๆนานาสุดแท้แต่นั้นผมก็ไม่อาจที่จะแถลงเรียนไข บอกได้หมดก็ต้องติดตามต่อไปแต่ที่แน่ๆคือมี การประกาศว่าห้ามชู3นิ้วตอนช่วงเคารพธงชาติเมื่อวานนี้นั้นแต่ว่าที่สังเกตเลยคือยังไม่มีการเรียกร้องให้ปล่อยคนที่อยู่ในเรือนจำนะครับท่านผู้ชมโดย เป็นการกระทำที่ค่อนข้างที่จะจุดๆหรือไม่อย่างไรนั้นผมก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านแต่ที่ทราบแน่ๆหลังจากที่ซูโม่กิ๊กนั้นรายการกิ๊กไลฟ์ได้กระเด้งกระดอนพ้นจากผังเวิร์กพอยต์ไปนั้นโดยในเดือนนี้นั้นไม่ได้มีชื่อรายการแต่อย่างใด ก็ส่งผลให้เส้นปมดราม่ารายการกิ๊กไลฟ์หลุดผังช่องเวิร์กพอยต์หลังเกิดกระแสแบนซูโม่กิ๊กนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้กระแสการแบนนั้นค่อนข้างที่จะ มีประสิทธิภาพอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่ารายการอื่นๆของเขานั้นจะไป รอดหรือไปไม่รอดบางคนก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันหรอกกับการที่ออกมาแสดงความเห็นทางการเมืองเนี่ยเป็นเพราะเรตติ้งมันต่ำโดยต่ำเตี้ยเลี่ยดินหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่ารายการจิ๊กไลท์นั้นได้มีการออกมาเปิดเผยเรตติ้งว่าอยู่ที่ 0.5 นะครับท่านผู้ชมซึ่งตามมาตรฐานของ Workpoint นั้น เรตติ้งควรจะอยู่ที่ 1 ก็ 1.0 ก็สรุปคือปิวกระดอนกระเด้งกระดอนเลือนหายไปในพริบตากันเลยทีเดียวก็ทำให้ซูโม่กิ๊กนั้นอาจจะได้มีเวลาไปกินสุกี้เพิ่มเติมก็ let it be ไปก่อนครับท่านแต่ที่ไม่ต้อง let it be เลยตอนนี้สิจ๊ะณภูเก็ตกลับมาอีกแล้วเย้ยแรงจตุพรหมดมุกโอ้คนร่วมม็อบน้อยนิดห่วงทักษิณขาดทุนยับโดยใจความตอนหนึ่งบางช่วงบางตอนนั้นเฮ้ยนั่งลงไอ้นักจุดๆอะไรนั้นที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เคยบอกมาเมื่อช่วงนาตาปีถึงศิระเจนจาคะคนนี้นั้นก็บอกว่าคนน้อยอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวน้อยกว่าขนจักรแล้อีกก็ไม่ทราบว่าขนจักรแล้ที่มันไปว่านั้นเป็นของ ใครไม่ทราบว่าเป็นของมันเองหรือเปล่านั้นโดยศิระเย้ยแรงจตุพรคนร่วมชุมนุมน้อยกว่าขนจักรแล้ห่วงทักษิณขาดทุนยับแนะเปลี่ยนแกนนำด่วนซัดวีระห้าวเป้งอย่างนี้น่าจะปล่อยให้โอ้เดี้ยงจุดๆคาคุกเขมรนะครับท่านโดยเย้ยแรงจตุพรคนโอ้โลห่วงทักษิณก็ถ้าเกิดผมเป็นดร.ทักษิณชินวัตรนั่นก็จะบอกว่าเฮ้ยสิจ้ามึงห่วงตัวมึงเองก่อนก็อาจจะเป็นได้ในการเดินผู้ชมปากแม่มึงเอ้ยมือไม่พายช่อเท้าลาน้ำตามที่ท่านทั้งหลายบอกแถลงเลียนไขออกมาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้แต่ที่ทราบแน่ๆขันแดงแสลงใจเมื่อปี59นั้นตอนนี้ Return Comeback on Stage แล้วแต่ขันที่ว่านั้นเป็นขันสีม่วงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สีอื่นอีกสีเขียวสีน้ำเงินอะไรก็ว่ากันไปโดยอันนี้ไทยโพสต์แจ้งเข้ามาครับท่านไม่ทราบว่าโผล่มาหน้าจอผมได้ยังไงหลังจากที่บล็อกไปแล้วนั้นโดยเอาบ้างพปชรแจกขันประวิตรบังเอิญแมวปูก็เคยแจกอ่ะอุ้ยก็ไม่ทราบว่าเป็นการเลียนแบบหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้โควิดกำลังระบาดก็ไม่ทราบว่าขันที่ได้มานี้ประชาชนทั้งหลายบางกลุ่มนั้นก็ได้ออกมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นโดยบ้างก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาขันแล้วก็จะไปจองสะพานลอยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะนั่งส่วนโอ๊คพานทองแท้ก็ได้ออกมาบอกว่าถ้าเกิดสมมติลุงอยู่ครบเทอมเนี่ยได้ขันไปแล้วแล้วใครจะเป็นคนเอาเงินมาหยอดใส่ให้นั้นก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่ทราบแน่ๆมีการเตรียมขันไว้ประมาณ 200,000 ใบให้สสเขต นำไปแจกให้กับประชาชนโดยประชาชนที่ว่านั้นก็ไม่ทราบว่าหลังจากได้รับไปแล้วนั้นจะเอาไป เข้าขันนี้นั้นไปไว้ในห้องสุขาเพื่อที่จะทำการชะล้างอะไรบางอย่างหรือเปล่านั้นก็อาจที่จะมีอะไรติด จันทานไปด้วยหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกที เตรียมไว้ประมาณ 200,000 ใบให้สสเขตนำไปแจกกับประชาชนในพื้นที่เป็นที่ระทึกนะครับท่านผู้ชมโดยบอกว่าเป็นที่ระลึกแต่ผมว่าน่าจะระทึกมากกว่าแม้ปีนี้ทางสบคจะประกาศห้ามสาดน้ำเล่นสงกรานต์แต่ขันพลาสติกก็นำไปล้างอ๋อไม่ใช่ก็ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้โดยประโยชน์อย่างอื่นนั้น ที่ผมนึกออกก็คือว่าเอาไปใช้ในห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ได้ตักอาบแต่อย่างใดนั้น โดยนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้สสบางส่วนได้ให้ทีมงานขนของขึ้นรถอย่างขมักเขม้นขณะที่สสบางส่วนปฏิเสธเพราะไม่สะดวกในการขนกลับพื้นที่หรือว่าจะอับอายขายขี้หน้าหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้แต่ที่ทราบแน่ๆนั้นคือเรื่องจริงนะจะบอกให้ก็เป็นเนื้อข่าวที่ออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร แต่ที่ทราบแน่ๆคือมีสสบางกลุ่มไม่เอานะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะทำให้พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรของผมนั้นเกิดอาการขันไม่ขึ้นหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจโดยไม่ใช่เอกเอกเอกนะครับโดยต้องบอกแถลงเรียนไขไว้ก่อนก็ต้องติดตามต่อไปส่วนศรีสุวรรณก็ประกาศกล้าวแล้วว่าจะไปแจ้งอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมตามที่เขาถนัดนั้นเป็นนักร้องแต่ไม่ใช่เป็นนักร้องหลังกำแพงแต่อย่างใดแต่นี้ร้องไปทั่วก็ต้องติดตามอีกทีหรือจะไม่ติดตามนั้นก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ไม่ทราบว่าเอปรินาลูกสาวผู้แสนดีของคุณพ่อทวีนั้นเธอหายไปไหนหายจากหน้าจอไป หลายวันแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรปล่อยให้สิจ้าเจนจาค่านั้นออกมา top form อย่างชั่วหน้าตาปีขาดบัดดี้เอไปได้อย่างไรเนี่ยก็แนะนำให้เอปรินานั้นออกมาในหน้าสื่อหน่อยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวศิระเจนจาคะนั้นมันจะได้หน้าแต่เพียงผู้เดียวแล้วสังคมก็จะลืมเอปรินาไปนะเนี่ยบอกไว้เพราะเป็นห่วงหลอกจะบอกให้ หรือว่าอย่างไรนั้นก็แล้วแต่ครับท่านแต่ที่ไม่ต้องแล้วแต่หลังจากที่ม็อบจตุพรเกิดปัญหาคาราคาซังในการชู3นิ้วห้ามชู3นิ้วแล้วก็เคลียร์กันได้ลงตัวแล้วนั้นตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคนหนักหัวกระบาลนะครับโดยไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันอันนี้มติชนแจ้งเข้ามาโดยตอนนี้สวัสดีกลับมาอีกแล้วไม่ใช่ว่าผมสวัสดีคุณนะแต่ว่าอันเนี้ยสนธิยาสวัสดีร้องตำรวจถอดคำปราศัยจตุพร หากเข้าข่ายผิดมาตรา112ให้ดำเนินคดีทันทีก็หลังจากที่ผมได้ไป นั่ง ฟังผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์นั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวกับ112เลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาหิวแสงหาซีนหรือเปล่าก็ต้องติดตามต่อไปโดยนายสนธิยาสวัสดีนี้เลยครับท่านแต่ว่าผมไม่ได้สวัสดีคุณนะ มันนามสกุลสวัสดี ที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายการอายุติธรรมไม่ใช่การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรแต่ว่าไม่ได้เป็นสสแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่มีคนเลือกนั้นแต่ในนี้ไม่ได้เขียนหรอกเมื่อกี้บอกให้แจ้งความกับพันตำรวจโท พีรชาติสารวัตรสอบสวนสวนชนะสงครามให้ตรวจสอบคำปราศัยของจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาว่าเข้าข่ายความผิดมาตรา 112 หรือไม่ก่อนพิจารณาความผิดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและตนก็ได้ระบุว่าพร้อมที่จะไปเป็นพยานอะไรให้นี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะหิวตีนไม่ใช่หิวแสงหาซีนอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวก็ let it be ไปก่อนแต่ที่แน่ๆอันนี้แรงครับท่านโดยแรงที่ว่านี้คือตัวอักษรเป็นตัวสะกดนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้ที่จะคิดจะแรงอะไรแต่อย่างใด โดยขันของประวิตรเป็นเหตุส่งผลให้ข่าวสดออนไลน์ ส่งข่าวนี้เข้ามาโดยแรงโอ๊คพานทองแท้เหน็บประวิตรเมื่อไหร่มึงจะไม่ใช่ยังไม่ใช่โอ้ยเหน็บป้อมแจกขันสงกรานต์ถ้าอยู่ครบเทอมใครจะหยอดเงินโดยเงินที่ว่านี้อาจจะเป็นการที่ รวมบรรดามวลชนนั้นไปนั่งตามสะพานลุงสะพานลอยตาม สำนักพระกยาจกหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านผู้ชมโดยตั้งคำถามว่าถ้าเกิดอยู่ครบเทอมแล้วใครจะหยอดเงินลงขันน่ะโดยขันที่ว่านี้ผมก็ผุดไอเดียว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูจะไปนั่งบ้างนั้นแต่ก็ไม่อาจไปได้นะครับท่านผู้ชมเพราะประชาชนเรียกร้องอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียววันไหนหายไปวันหนึ่งนั้นถ้าเป็นคนอื่นทำวาไรตี้อย่างอื่นนั้นไม่สบายเหรอของผมถามมากันบ่อยเลยน้องนัทหายไปไหนโดนอุ้มหรือเปล่าสรุปคือผมก็ยังอยู่ดีแต่ที่อันนี้ ชกข้ามรุ่นโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรเหน็บประวิตรแจกขันช่วงสงกรานต์เย้ยถ้าอยู่ครบเทอมคนไทยถือขันทั้งประเทศแล้วใครจะหยอดเงินน่ะอุ้ย ก็เป็นที่จับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยไม่ทราบว่าจะเลียนแบบทักษิณยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือเปล่านั้นโดยความ popular ของพลเอกประวิตรนั้นก็ไม่ทราบว่าจะถึงหรือเปล่าโดยผมก็ชื่นชอบพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรวันละเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่แล้วนั้นก็เลยต้องมาอ่านที่โอ๊คพานทองแท้ โพสต์ไว้นะครับท่านผู้ชมมีใจความผ่านทวิตเตอร์ดังนี้เทศกาลสงกรานต์ลุงถือโอกาสแจกขันแนะนำอาชีพใหม่ให้คนไทยเนียนเลยนะลุงคนไทยเคยทำมาค้าขายพอลุงยึดอำนาจเปลี่ยนเป็นขายรถขายบ้านขายที่ขายสมบัติเก่ากินกันเป็นแถวอยู่มา7 ปี ไม่ตบไม่ตีไม่ดีเลยมึงไม่ใช่ไม่มีอยู่มา7 ปี ลุงแจกขันที ไม่ใช่ว่าเป็นขันทีนะครับท่านผู้ชมบอกลุงแจกขันทีหากอยู่จนครบเทอมคนไทยถือขันกันทั้งประเทศแล้วใครจะเป็นยนจะเป็นคนหยอดเงินครับลุงก็เป็นการออกมาตั้งคำถามจากโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนพิมพ์ลี่พายขุดบ่อบาดาลไม่ลึกกลัวเจอนรกนั้นหลังจากที่เป็นประเด็นดราม่าอย่าง 2-3 วันมาแล้วนี้นั้นก็ส่งผลให้ลูกท็อปครับท่านแต่ว่าโตแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าชื่อมันชื่อลูกท็อปอะไรทักอย่างเนี่ยรัฐมนตรีว่าการลูกท็อปโอ้โดยนายอะไรสักอย่างศิลปะอาชาคูเจ้าผิดวงเล็บแก้เกี้ยวอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ปมขุดบ่อบาดาลไม่ขออนุญาตนั้นก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยพลเอกประวิตรแล้วก็ไอ้พวกต่างๆนี้ก็ได้ออกมาบอกว่าที่พิมรี่พายขุดนั้นมันมีความลึกแค่ 10-20 เมตรไม่เหมือนกับที่พวกตัวเอง ขุดโดยขุดที่ว่านี้ขุดลึกลงไป 400-500 เมตรนะครับท่านผู้ชมเกือบครึ่งกิโลกันเลยทีเดียวก็สมแล้วที่พิมรี่พายออกมาบอกว่าไม่กล้าขุดลึกเพราะว่าขุดไปนะกลัวจะเจอนรกโลกันนั้น ก็ต้องติดตามอีกทีโดยยมบาลผู้ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วตอนนี้กำลังระส่ำเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่พิมรี่พายบอกแบบนี้ออกมานั้นโดยนรกเปิดประตูรอรับเสมอก็ไม่ทราบว่าใครจะรีบลงไปก่อนหรือไม่อย่างไรนั้นก็สุดแท้แต่ที่แน่ๆไม่ต้องสุดแท้แล้วตอนนี้แม่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหลังจากที่ลูกชายเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีควบคู่มากับพลเอกประยุทธ์นั้นแต่ไม่มีสว250ตัวมายกมือให้นั้นได้ทำการแจ้งความเสรีวงษ์มณฑาครับท่านโดยเฮ้ยดร.เสรีสวัสดีด้วยดร.แล้วก็นายอานนท์แต่ว่าไม่ใช่ทนายอานนท์นะครับท่านผู้ชมแต่เป็นอานนท์นิด้าอะไรสักอย่างเนี่ยที่ไปดีเบตกับใครสักคนลุงปนัสยาครั้งก่อนโดยมติชนส่งเข้าประกวดมาข่าวนี้แม่ธนาธรส่งทนายแจ้งความเอาผิดเสรีวงษ์มณฑาแล้วก็อานนท์แสงน่านหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วว่านามสกุลอะไรแล้ววะรายการทีวีช่องดังหมิ่นประมาทเอาละเว้ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโดยหน้าข่าวก็พาดออกมาเป็นแบบนี้ครับท่านโดยหลังจากที่ผมเห็นดร.เสรีนั้นก็ทำให้ผม มือตีนอ่อนไปเล็กน้อยถึงปานกลางด้วยความสยดสยองพองก้าวหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม โดยดร.เสรีผมเชียร์อยู่นะเนี่ยแต่เชียร์ที่ว่านั้นเชียร์อะไรนะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไม่อาจบอกไปได้เดี๋ยวจะโดนอะไรอีกก็ทำการไปแจ้งความโดยหลังจากที่ดร.อานนท์คาใจหลายปมก่อนธนาธรลงเล่นการเมืองซึ่งถ่ายทอดสดออกอากาศทางสถานีแห่งหนึ่งโดยบุคคลทั้งสองได้ทำการหัวเราะคิกคักกิ๊กกิ๊กกระดูวูนะครับท่านผู้ชมได้หยิบยกนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นบุตรของผู้เสียหายหรือว่าคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจนั้น เพื่อให้ทำให้ประชาชนเข้าใจว่าบุคคลทั้งสองทำหน้าที่สื่อมวลชนที่ช่วยสอดส่องดูแลคอยเป็นหูเป็นตาแทนประชาชนโดยประชาชนที่ว่านั้นก็ไม่ทราบว่าจะเป็นกลุ่มสลิมลอดช่องหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้ก็ส่งผลให้โดนไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ได้ไปแจ้งความถึงที่โกลกนะครับท่านโดยแจ้งความนี้ไปแจ้งความที่อ่างทองสถานีตำรวจภูธรป่าโมกก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆโดนไปแล้วดอกแรกจุกเจ็บหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจ เอาผิดแจกขันเอาละเว้ยอันนี้อาจจะไม่ขันแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากข่าวนี้นั้นจะล่อนแถลงเรียนออกบอกไปถึงหูของท่านนั้นศรีสุวรรณมาอีกแล้วจ่อยื่นเอาผิดประวิตรแจกขันประวิตรพื้นที่ตัวเองขัดระเบียบกกต.ก็เป็นขันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมโดยขันที่ว่านี้ประชาชนบางกลุ่มนั้นก็ได้บอกว่าเดี๋ยวเอาเข้ามาเลยจะเอาไปไว้ในห้องสุขาผมก็อยากจะเดินไปบอกเขาว่า แล้วแต่ครับท่านนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ผมเรียบเรียงเอามาแถลงเรียนบอกให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจกันก่อนก็ต้องติดตามต่อไปแต่ที่ผมข้องใจอย่างเหลือเกินคือจุรินทร์อ้าแขนรับสนธิรัตน์เป็นเลือดใหม่ประชาธิปัตย์แต่แก่แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับ สนธิรัตน์นี้โดยหลังจากที่ไอติมผลิตได้ออกไปนั้นก็รู้สึกว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นตอนนี้จะโอ้ยกูจะพูดยังไงดีว่าจะสูญพันธุ์ไปในไม่ช้าหรือเปล่านะก็อย่าไปพูดแบบนั้นมันไม่ดีนะครับท่านเลือดใหม่ประชาธิปัตย์พร้อมเดินหน้าคุยภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาหรือจะไม่พัฒนาเนี่ยพัฒนานะครับแก้รัฐธรรมนูญก็อาจจะเป็นปาหี่มวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่ากระแสแบนซูโม่กิ๊กตอนนี้นั้นทรงพลังอย่างสุดซึ้งกันเลยทีเดียวส่งผลให้รายการปิวก็ต้องติดตามอีกทีว่าเพราะกระแสแบนเป็นเหตุหรือว่าเรตติ้งตกนั้นไม่อาจทราบได้แต่ที่ทราบแน่ๆตอนนี้ผม เตรียมไว้แล้วนะครับท่านโดยกำลังจะรอขันโดยขันที่ว่านี้พลเอกประวิตรของผมนั้นจะขันหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจได้โดยอาจจะไปแบ่งพื้นที่มวลชนกันเฮ้ยอย่ามาแย่งสะพานลอยนี้ไปสะพานลอยนู้นหรือว่าจะไปจดสิทธิบัตรกรรมสิทธิ์ขอทานและถ้าเกิดเป็นจริงอย่างที่โอ๊คพานทองแท้บอกมานั้นท่านลุงตู่ลุงป้อมอยู่ครบ4 ปีนั้นก็เป็นที่น่า คิดอย่างสุดซึ้งกันเลยทีเดียวว่าใครจะเป็นคนเอาเงินมาหยอดตามที่แถลงเรียนบอกมานี้นั้นผมก็ไม่เห็นด้วยแต่อย่างใดนะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวก็จึงเป็นกระแสข่าวที่ผมรวบรวมมาแถลงเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมส่วนผมนั้นชอบบิ๊กป้อมอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวโดยแม้กระทั่งเสื้อนะก็ยังเป็นเสื้อของรูปชายคนหนึ่งซึ่งไม่ทราบว่าเป็นใครเหมือนกันก็จึงเป็นกระแส ที่ผมรวบรวมมาแถลงข้างต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขนาดนี้ถ้ากำลังฟังข่าวจากที่ไหนนั้นก็ขอให้ท่านสุขีสุขีอยู่ดีมีสุขจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีนะครับทุกผู้ชมจบข่าวครับท่าน